เรามาถึงขั้นตอนวิธีการทำกล้วยเชื่อมกันนะคะ อันดับแรกเลยคือเราจะต้องมีกล้วยถ้วยตวง แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีก็ใช้แก้วเป็นแก้วตวงแทนนะคะ แล้วก็ใส่เป็น น้ำ3ถ้วยนะคะ เราก็ต้องกะเอา
ใส่ให้เต็มเลย
ให้ครบ3ให้เต็มนะคะ เสร็จแล้วก็เท ลงหม้อเลยค่ะ นี่นะคะ
เอาให้เต็มเต็มหน่อยเนาะ ยกเลยยก เต็มล้นล้นเลยนะ
นี่นะคะ พอเราใส่น้ำครบ3ถ้วยแล้ว เราก็มากะน้ำตาลนะคะ3ถ้วยตวงเช่นกันค่ะ แม่มาใกล้ๆหนูก็ได้ น้ำตาลทราย3ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็เท ใส่แก้วที่1นะคะ แก้วที่2แก้วที่3ค่ะ หลังจากที่เรา ครบเรียบร้อย3แก้วแล้วนะคะ เราก็ นำมา คนกันนะคะ เราก็นำมาคน เพื่อให้ น้ำตาลกับน้ำนะคะ ได้กลายเป็นน้ำเชื่อมกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าน้ำตาลกับ น้ำเป็นน้ำเชื่อมกันแล้ว เราถึง ค่อยใส่กล้วยลงไปค่ะ กด stop เอาให้เห็นหน้าเบนด้วยคราวนี้ กดยัง ก็หลังจากนี้นะคะ เราก็ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ รอจนกว่าให้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ ค่ะ
ให้เหลือเศษ1/4 เคี่ยวไปเรื่อยๆ
คนไปเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำลดลง เหลือประมาณเศษ1/4นะคะ ค่ะ แล้ว ค่ะหลังจากที่ เรานะคะได้ ตอนนี้นะคะน้ำก็ได้กลายเป็นน้ำเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะมาถึงขั้นตอนที่เราจะใส่กล้วยลงไปแล้วนะคะ นี่คือกล้วยน้ำว้าที่เราได้หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใส่กล้วยลงไปค่ะ ก็ค่อยๆใส่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำอาจจะกระเด็นใส่ได้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ใส่กล้วยลงไปแล้วนะคะ ก็ เคี่ยวนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า ลองดูว่าถ้าน้ำมันลดนะคะถ้าน้ำมันลดลงก็ให้เราเติมน้ำลงไปเรื่อยๆนะคะ
จนสีจน
จน รอจนกว่าจะให้กล้วยเป็นสีแดงนะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะลอง กลับมาดูเป็นระยะระยะค่ะ ตอนเติมน้ำต่างๆนะคะ หลังจากที่เรา ข้นไปสักพักนะคะก็มีฟองขึ้นมานั่นเนี่ยนะคะมีฟองตามขอบๆเนี่ยค่ะก็ เราก็ตักนะคะพยายามตักฟอง ออกนะคะ ตรงไหนมีฟอง เราก็ ตักฟองออกนะคะ จะสังเกตเห็นนะคะว่า ตอนนี้ น้ำกับกล้วยนี่เริ่มข้นเข้ากันดีแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่า กล้วยเริ่มเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วนะคะ จากใสๆตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นสีแดงแล้วนะคะ ดู กล้วยใกล้จะเป็นสีแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงยังต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะกว่ากล้วยจะเป็นสีแดง เราก็ต้องรอ พอน้ำ รอให้น้ำงวดอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวเราจะ มาใส่น้ำ เพิ่มกันนะคะ รอให้ มันงวดกว่านี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำเพิ่ม เพื่อที่จะให้กล้วย ได้เป็นสีแดง สวยๆให้เราน่าทานค่ะ นี่นะคะตอนนี้ก็มันเริ่มงวดแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำ แล้วก็ นี่นะคะมันเริ่มงวดแล้วเราก็ เติมน้ำไปเลยนะคะ1แก้วเต็มๆแม่เอาให้เห็นด้วย1แก้วเต็มๆนะคะ เราก็เบาไฟด้วยนะคะไม่งั้น มันอาจจะกระเด็นได้นะคะ เราก็เนี่ยค่ะหลังจากที่เติมน้ำไปแล้วนะคะ
นี่ทำไมเนี่ย
หลังจากที่เติมน้ำไปเรียบร้อยนะคะ เราก็เบาไฟ ป๊อป หลังจากที่เราเติมน้ำนะคะ เบาไฟ ที่เราเบาไฟไปเมื่อกี้นะคะ ก็ให้ เปิดไฟขึ้นมาสักหน่อยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะคะ กล้วยเริ่มออกสีแดงแล้วนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะที่ติดอยู่ ข้างๆนะคะ ข้างๆขอบหม้อนะคะ ก็เราก็ขูดนะคะ พยายามขูด ใส่ พยายามขูดนะคะ ใส่ไหมเนี่ยค่ะ เราก็ คนไปเรื่อยๆนะคะ รอให้มัน งวด แล้วก็รอให้น้ำมันงวดนะคะ แล้วก็ เนี่ยรอให้น้ำเป็นมันงวด แล้วก็กล้วยสีแดงค่ะ ตอนนี้นะคะเราเคล็ดอันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ เราก็จะใส่เกลือ
กลมกล่อม
เพื่อความเข้มข้นแล้วก็ความกลมกล่อมนะคะ เราก็จะใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปอีกนะคะ แม่เอากล้องขึ้นเลยขึ้น ใส่น้ำลงไปอีกนะคะ ใส่อีกไหม แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ2แก้ว คราวนี้เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำกับน้ำเชื่อมนะคะ เข้ากัน ตอนนี้เราก็เพิ่มไฟขึ้นมาได้เลยค่ะ แต่ต้องระวังนะคะ
พอแล้วนะ
นี่นะคะ เราก็จะเห็นว่า กล้วยเริ่มออกแดงแล้วนะคะ แต่ว่าจะยังแดงไม่หมดนะคะ เหตุผลที่ บางอย่างที่ กล้วยอาจจะแดงไม่มากเพราะว่า เราไม่ได้ใช้ น้ำตาลทรายแดงนะคะ อันนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ กล้วยก็เลย ยังแดงไม่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวจะ เติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะรอดูกันอีกทีนึงว่า กล้วยจะแดง ได้แค่ไหน แต่จะมีบางชิ้นแล้วนะคะที่ นี่ ชิ้นนี้สวยละ แดงสวย น่าทานกลิ่นหอมเลยค่ะ กลิ่นหอมน่าทานมากตอนนี้ ตอนนี้ก็กล้วยเชื่อมก็ได้ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สีแดงน่าทานมากเลย ตอนนี้ก็ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ สีแดง ดู สีแดงน่าทานค่ะ
แล้ว ต่อไปขั้นตอนทำน้ำกะทิ
แล้วเดี๋ยว เราจะทำกะหลังจากที่ทำกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่กล้องขึ้นมา หลังจากที่เดี๋ยวเราทำกะทิเสร็จนะคะ ก็ เดี๋ยวจะเอาให้เสร็จให้ดูสมบูรณ์แบบให้สวยงามเลยว่า กล้วยแดงๆกับกะทิขาวๆอยู่รวมกันเนี่ย มันจะสวยขนาดไหนแล้วก็ความอร่อยเนี่ย จะขนาดไหน เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปค่ะ